สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับอาจารย์ปากูฮู โอเคเราก็จะมาลงสคูลเลยนะครับ ผมก็มา แบบคนเดียวนะครับ มา oneman show อรกตปกรกตคูคู โดน2 เม็ด โดน3 เม็ด โดน4 เม็ด เฮ้ยขอ1 คิวเพื่อนขอ1 คิว เรียบร้อยได้มา1อุ้ย เชี่ยทำไมตัวนี้เดินไม่นิ่งเสียงเลยวะ ไอ้เชี่ยนี่ก็บอท จำมึงได้ที่มึงเพิ่งลงมา โอ้โหดูระยะนี้เป็นไง ดูดิ ระยะนี้ก็ยังเอาอะครับ ผมโคตรเอาครับเพื่อนๆ เธอทำให้ฉันร้องไห้ ทำชีวิตฉันบางเท่าไรทำให้ความรักของฉันมัน เฮ้ย เฮ้ยจะบ้าเฮ้ย ไอ้เหี้ยบอท ใช่บอทเหรอวะ บางทีก็เหมือนจะไม่ใช่ แต่เสียงมึงเหมือนลงจากฟ้ามา ไอ้พวกสครูไม่เห็นโผล่มาเลยวะ จำได้มีคนลงตะครูนะ หรือไม่มันก็กำลังเฝ้าดูผมอยู่ ของฉันจากใจ นั่นไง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  โอ้โหดูโฮโลยานี้ เฮ้ย ร้านผม เชี่ยบอทอีกแล้วปะเนี่ย กลัวไม่ต้องสืบเลยยังไงก็บอท เอ็มเจระยะนี้เฮียโคตรดุเลยวะ เอาดีเอาดีเอาดีจังหวะนี้ต้องเอาแล้ว กูซิงผมเลยจะเลือกเจอบอทไว้เฮีย ไอ้เหี้ยนี่ไม่บอทเหรอวะ ถ้าไม่บอทนี่กูก็โหดเลยนะเนี่ย เฮ้ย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  เจอบอทอีกแล้ว เดี๋ยวกูแซดสามล้อไปหาแม่งเลยอะ จริงๆไม่เคยมีคนอยู่ที่นี่ว่ะ มันมีคนแวะสักครู่เว้ยเพราะว่าผมเห็นรถ สีส้มผ่านไปอ่ะเย้ยกูเอาแม่งเลยดีกว่าจะ มีไหมล่ะคนไหนเดี๋ยวไม่มีอีก ไปหารถก่อนดีกว่าเอาแบบชัวร์ๆจังหวะหนีจะได้หนีได้ที่นี่ก็ไม่มีรถ อ่าฮ่าฮ่าบักกี้พอดีเลย เดี๋ยวกูแอบก่อนกลัวเลโซนว่ะ กลัวอ่ะ กลัวตำรวจ
Marked an airdrop.
จะเพียงทิ้งให้ฉัน airdrop น่าจะเป็นของเรานะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เฮ้ยเจ้าบ้าเฮ้ยมีคนเอาไอ้สัตว์ เราต้องหา position ที่ตุ๋ยมันได้วะ ต้องหา position ที่ตุ๋ยมันได้วะ เฮ้ยมาเหินเหี้ยตรงนี้เนี่ย เหี้ยล่วงหนึ่งอ่ะกูบอกไว้เลยล่วงหนึ่ง เอ้ยนอนดินอนไม่ได้ เฮ้ยไม่ล่วงวะ โอ้ยนิดเดียว ต้องเอาแล้วกูต้องเอาแล้ว ต้องเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนเลยจะปะฮือ ระเบิดไปแดกซะพวกมึง ตาย ตายดิ ตายหมด หมดไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ย หมดไอสัตว์ โหกูเก็บศพมันไงวะ กูขอเก็บของหน่อยเพื่อน กูจนจัดเลยวะ เฮียกูใส่ยิงตีนั้นตกกูเฮีย พลาดช็อตเด็ดเลยอะ อ๋อไอ้นี่ก็ไม่มีกระสุนเขียวเลยเว้ย จนกันจัดนะพวกมึง ศพอยู่ไหน ไอ้เหี้ยศพอยู่ไหน เฮ้ยศพมึงอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยกูต้องการกระสุนนะเนี่ย แย่ละไอ้สัตว์หนีแล้วกูต้องหนีแล้วโอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยกูหาศพไม่เจอเอาติดอีกโอ้ ชีวิตกู ชีวิต เหี้ยหนีจะ อุ้ย อุ้ย หูอย่างพลาดเลยว่ะเหี้ยกระสุนไม่มี นี่นะ เฮ้ยมันจะมาแน่เลยน่ะ กูอยากรู้ศพแม่งอยู่ไหนวะเหี้ยหาศพไม่เจอวะ กูจะตายเพราะกูเก็บของนี่แหละ โอเค หมดจดไหมล่ะครับ เชี่ยกูมาโหดจัดว่ะ หาศพไม่เจออีกแล้ว โอเคถือว่าเราตัวไปกู อย่ามาโดนเลสโซนนะ จังหวะเมื่อกี้แม่งถือว่าโคตรโชคดีอ่ะ <coughs> เฮียเราได้ยิงฟรีไป แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็เจอ อยากได้เกาะ3อ่ะ ขอสักหน่อยแล้วกัน MG3 อ่ะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เอาลูซี่เนี่ยขี้เกียจเปลี่ยน โอ้แต่จะไปหาคนจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูวงดิ วงปลักกักคนเหลืออยู่แค่เนี้ย กูไม่ซุ่มเลยกูบอกเลยว่ากูจะตามล่าไอ้สัตว์กูรีบจบเกมเว้ย เกมไวอยู่แล้ว <coughs> เพราะผมเป็นนักล่านักล่าก็คือน่ารักอ่ะ เพราะผมจะมาตึงในเกม pubg อยู่แล้วไง เฉยแม่งอยู่ไหนกันวะ มันจะอยู่บ้านแถวนี้หรือเปล่า นั่นไง ไอ้เหี้ยบอทเหรอวะ โอ้โห เจอบอทท้ายเกม เหลือเชื่อนะมันยังมีบอทเหลืออยู่เหรอวะ ไอ้เหี้ย มึงเรื่องจริงไหมเนี่ย แล้วบอทมันแค่น็อกไอ้สัตว์แม่งเจอตี้บอทหรือเปล่าวะ นั่นไง มีคนวะ บอทปะเนี่ย กูเดินใส่เลยนะ ไม่ใช่พอกูใส่แล้วแม่งไม่ใช่บอทนะไอ้สัตว์ ไง เฮ้ยกูอยู่นี่เพื่อน เฮ้ย โอ้โห มึงหยามกูเกินไปเฮียมึงเอาบอทมาให้กูท้ายเกมเนี่ยนะ จริงเหรอเหรอเพื่อน ไอ้เฮียแล้วมึงเดินเหมือนบอทเลยควาย <laughs> ปะโท ก็ไอตัวแรกอะมันเหมือนบอทไอ้เฮียตัวแรกมันคือบอท กูแนะนำระดับ3ปะโท ไอ้เฮียไม่น่าไป รู้มากไง โอ้ยเฮียมันเป็นคนไอ้สัส มึงเดินเหมือนบอทเลยวะกูยิงมึงไม่สะทกสะท้านเลยนะเว้ยตอนที่กูยิงมึงอะ ไอ้เหี้ย